ช่างต้นทาทาชลบุรี สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะอันนี้จะเป็นตัวทาทาดีเซล อันนี้รับมาจาก ยกมาจากจังหวัดเลยนะอันนี้ลูกค้าเอามาให้เก็บงานนะให้พร้อมใช้เดี๋ยวมาดูกันนะว่าคันนี้เป็นอะไรนะ ต้นนะมาดูรถแบตเตอรี่อ่าไฟหมดนะ ไฟอ่อนนี่ชาร์จไปพักแล้ว ติดเครื่องดู ไม่ติดนะ น้ำมันเต็มเลย ลองล่อติดดิ รอน้ำมันนะครับ ติดดู โอ้ ติดเครื่องเคก เร่งไม่ขึ้นนะ เครื่องเคกเร่งไม่ขึ้นแล้วก็ดับ ท่อหักหมดเลย หัวฉีดออกมาเช็คทีละต้น กับคันนี้นะคันเทส หัวฉีดนะหยอดกาวไว้เนี่ย กาวร้อนนะแล้วเอาออกยังไง
เนี่ยกดไว้นะลองฟัง
ขยับเลย
เนี่ยอ่ะฟังเท่าที่เรานะ แข็งปังเลย
แหวนรองหัวฉีดนะอันนี้ก็บางไปนะเนี่ย บางไปความหนาไม่ได้ ต้นที่หนึ่งก่อนแก้ไขนะมาติดเครื่อง อ่าเครื่องติดนะเดินนิ่งอยู่อ่าเบิ้ล อ่าเร่งได้ขึ้น ดูไหลกลับ พุ่งแรงเลย อ่าเปลี่ยนชุดซ่อม ต้นที่สองก่อนแก้ไขนะ อ่าเครื่องติดเดินนิ่งอยู่อ่าลองเบิ้ลดู โอเคเร่งได้ปกตินะมาดูไหลกลับ อ่าไหลกลับไม่ไหลนะต้นนี้ ใช้ได้ สูบสามนะสูบสาม หัวฉีดเพิ่งจะทำแต่ทำไมเอาไม่ออกนะเนี่ยต้องดูดขึ้นปกติหัวฉีดถ้าทำแล้วมันต้องเอาออกง่ายๆนะอันนี้จะดูดดูดขึ้นนะ ต้นที่สาม อ่าดู กว่าจะดูดขึ้นมาได้นะดู หัวฉีดเหมือนจะไม่ฉีดเลยเนี่ยแห้งแป๊กเลย ละลาย ถูกไหม ต้นที่สามก่อนแก้ไขนะมา อ้าวติดง่ายเดินนิ่ง ดูควัน โอเค มาดูไหลกลับนะ ได้นะครับ ที่สี่ก่อนแก้ไขนะ เอเครื่องติดง่าย เดินนิ่งนะมาดูควัน โอเคมาดูไหลกลับนะ พุ่งอยู่โอเค มาดูถอดหัวฉีดมาล้างนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะอันนี้ต้นที่หนึ่ง เนี่ยเป็นรอยอยู่ เป็นเส้นเห็นไหมเห็นไหม เป็นรอยนะ เปลี่ยนต้นหนึ่งแล้วก็สองสามสี่เดี๋ยวล้างนะ เปลี่ยนต้นหนึ่ง ที่หนึ่งเปลี่ยนชุดซ่อมล้างเทสนะ อ่าเครื่องติดง่ายเดินนิ่งนะมาดูควัน ควันไม่มีนะมาดูไหลกลับนะจากตอนแรกไหลแรง เอเรียบร้อยนะ หัวฉีดนะอีกสามต้นที่ล้างนะก็จะใส่เทส ทีละต้นนะก่อนที่จะไปใส่ตัวนั้น อ่า มาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะก็คือหลักๆโค้ดจะขึ้นเกี่ยวกับระบบน้ำมันนะเซนเซอร์แคมอ่ากับเซนเซอร์หัวหมูอะไรประมาณนี้แล้วก็ระบบไฟช็อตอยู่นะ เอ ซี คัต อ่า โค้ดก็จะมีประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดนะที่เราถอดออกไปนะ หนึ่งสองสามสี่ อ่า ก็มี ประมาณนี้นะ หัวฉีดแก้ไขเรียบร้อยนะ ถอดเซนเซอร์ออกมาเช็คดูนะก็คือถอดมาใส่คันนี้เพราะมันขึ้นเซนเซอร์อ่า แคมนะ อันนี้ ของของลูกค้าใส่ไปแล้วอ้าวติดเครื่อง อ๋อ ไม่ติดนะเซนเซอร์เสีย เปลี่ยนเซนเซอร์เรียบร้อยนะแล้วก็ระบบน้ำมัน ลูกหลังเดนน้ำมันน้ำทิ้งก่อน อ่ะติดเครื่อง มอเตอร์ตาร์ทแปลงมาฟันคนละรอบนะเสียงเลยแปลกๆ เบิ้ลเนี่ย โอเค ดูโค้ด อ่าโค้ดในกล่องไม่มีนะตอนแรกมันขึ้นเกี่ยวกับระบบน้ำคือ มีน้ำในระบบน้ำมันนะ กองลูกหลังเดี๋ยวต้องต้องไล่เปลี่ยนกองใหม่นะ เดี๋ยวถอดถังน้ำมันลงมานะถ่ายน้ำมันออกก่อน ถังลงมาดูมีเศษผ้าอยู่ด้วยเนี่ยอยู่ในถังนะผ้า อ่า
พันสดิบดีเลย
พันไว้ไหมให้ลูกลอยมันลงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย พันกับลูกลอยไว้นะ คืออะไร ดูน้ำมันนะ เอาเอานี่วะ มีเศษยุงเศษยาง แล้วก็จะมีเศษสนิมออกมาด้วยนะ กองนะ ออกมาเททิ้งดู ดูมีแต่เศษฝุ่นเต็มเลยนะ กองสกปรกนะ เปลี่ยนกองนะ ลูกหน้าลูกหลัง อ่า ดู อันนี้ลูกหลัง อันนี้ลูกหน้านะ หลังจากเปลี่ยนกองแล้วนะ มาติดเครื่องดูสตาร์ทติดง่ายไหม อ่า สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดับเครื่อง สตาร์ท โอเค ยังได้ปกติ มา เดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดู ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะ โอ้โห รถวิ่งดีเลย อัตราการเร่งดีเลยนะ วิ่งเป็นเป็นร้อย อ่า อืม ความร้อนนะ มันเกินครึ่งมาแปลกๆนะครับดู อ่ะ เกินครึ่งแปลกๆ ต้องดูหม้อน้ำนะ อาจจะต้องล้างหม้อน้ำ กับ ดูวาล์วก่อน ว่าวาล์วมันตายไหม วาล์วน้ำนะ เบื้องต้นนะ ประมาณนี้ก่อนเนี่ย พัดลมทำงานรอบสูงนะเนี่ย แปลกๆนะหม้อน้ำ ไม่วาล์วน้ำตายก็หม้อน้ำตันนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเบื้องต้นลูกค้าให้เปลี่ยนชุดสายพาน timing ด้วยนะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนชุดสายพาน timing ดูระบบน้ำเลย ดับเครื่องพัดลมยังไม่ดับเลยนะ ดู ที่ต่ออะไรแล้วนะ มาดูนะสายพาน ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ปั๊มน้ำรั่วด้วยนะเนี่ย ปั๊มน้ำรั่ว จะเปลี่ยนหมดนะชุดสายพานตรงนี้นะ ก็แอร์ไดชาร์จ อะไรนะ จะมีสายพาน timing นะ สายพานแอร์ไดชาร์จ ปั๊มน้ำนะ รอกตั้ง รอกตามใหญ่ตามเล็กนะนี่ตามนี้เลย ตัวตั้งนะนี่ ตามใหญ่ อันนี้ตามเล็ก เปลี่ยนชุดสายพานเรียบร้อยนะครับ ปั๊มนงปั๊มน้ำ อ่าติดเครื่องดู อ่าดูสายพาน อ่าสายพานไม่มีดันนะครับ อ่าโอเค อืมน้ำนะต่อท่อไว้นี้ น้ำก็ออกหมดเลย แล้วถอดออกกันเนี่ย ไว้แบบนี้ นี่นะมันดูดน้ำออกทิ้งออกโบเนี่ยทิ้งหมดนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ แล้วก็กรองอากาศดู กรองอากาศกรองแอร์เปลี่ยนใหม่ด้วย น้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่องนะตัวร้อยสี่สิบจะเป็นลูกยาวอ่ากรองอากาศกรองแอร์นะ หลังจากติดเครื่องรันสักพักนะดูการทำงานของพัดลมอันนี้พัดลมทำงานรอบต่ำนะปกติ ความร้อนก็จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครึ่งของครึ่งนะ อ่าทาทาดีเซลจะขึ้นประมาณนี้ ทำงานสักพักหนึ่งนะ ประมาณสามสิบวินาทีนะเดี๋ยวพัดลมก็จะหยุดนะ อุณหภูมิได้ที่พัดลมก็จะหยุดเอง อันนี้ก็ เริ่มจะหยุดแล้วนะ โอเคพัดลมทำงานปกตินะ มาไกลนะอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วก็ทำการล้างนะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะอ่าเคสนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดเลยนะเบื้องต้นนะแจ้งอาการรถมีอาการนะก็คือหลักๆเลยรถสตาร์ทไม่ติดนะสตาร์ทติดยากอะไรประมาณนี้นะติดแล้วก็มีเสียงเขกแล้วก็ดับเร่งไม่ขึ้น จากที่ตรวจเช็คนะก็คืออ่าระบบน้ำมันมีปัญหานะก็คือหัวฉีดเสียหนึ่งหัวแล้วก็หัวฉีดเอาออกมาล้างอีกสามหัวระบบน้ำมันกรองลูกหน้าลูกหลังนะเป็นของเทียมอันนี้เราเปลี่ยนของแท้ อาการสตาร์ทไม่ติดนะก็คือเซนเซอร์อ่าแคมมีปัญหานั่นเองอ่าเปลี่ยนเซนเซอร์แคมหนึ่งตัว อ่าจากนั้นก็คือตรวจเช็คทั่วไปก็คือมี เปลี่ยนชุดสายพาน timing นะปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตัวตามนะทั้งเซตนะชุดหน้าอ่า ก็ พร้อมกับตรวจเช็คลงทะเบียนหัวฉีดนะด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ อ่าอันนี้ก็จบสวยๆไปเลยนะอ่า สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ